จากเหตุการณ์เมื่อคืนที่แจ็กแปปโฮมีเรื่องกับเมลายรัชดา โชว์บาดแผลที่เมลายทำไว้เมื่อคืนนี้ ล่าสุดพี่แจ็คของเราไปพักผ่อน เห็นพี่แจ็คร้องเพลงได้ผมก็สบายใจทำเอากูไม่ได้หลับได้นอนเมื่อคืนนี้
Every say is to be kill. I not me hair. I not need tell. I not need to.
เหตุการณ์เมื่อคืนจบยังไง ไปดูคลิปกัน ต่างคนต่างเซ็นรับข้อกล่าวหา ตอนนี้เริ่มใจเย็นกันแล้ว ไม่อยากจะเชื่อกับเหตุการณ์เมื่อคืนที่เกิดขึ้น เห็นรักกันจะตายคู่นี้ สงบลงเยอะ แตกต่างจากตอนแรกเยอะเลย เมลายได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกสีหน้าเริ่มยิ้มแย้มแล้วงานนี้ เคลียร์กันได้เราก็สบายใจ คืนนี้กูจะได้นอนสักที ถึงคิวพี่แจ็คถ่ายรูปเป็นที่ระทึกซะแล้วงานนี้ เพื่อนกันแท้ๆ เหตุการณ์นี้คงจบได้สักทีนะ บ๊ายบาย กูง่วงนอนมาก